ที่ฮิโรชิมาเขานิยมทำโอโคโนมิยากิที่มีหน้าเป็นยากิโซบะและก็ไข่ดาว พลนำโอโกโนมิยากิในรูปแบบนี้มาดัดแปลงโดยใช้เส้นพาสต้าอร่อยไปอีกแบบครับ และนี่ก็คือพาสต้าโอโกโนมิยากิ โอโกโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมานะครับเขาใช้โซบะแหมเราเปลี่ยนมาใช้พาสต้าดีกว่าครับ แต่พาสต้าที่เราใช้ก็ต้องเลือกนิดหนึ่งนะครับพาสต้าที่พลใช้นะครับนี่ฮะจะต้องบอกว่าเป็นพาสต้า number สองนะครับเอ่อแล้วก็คือที่สำคัญนะฮะเวลาที่เราเลือกเส้นพาสต้าเลือกที่เอ่อเขาสีเหลืองทองใสแบบนี้นะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าพาสต้ามาสีหม่นๆนั่นนะแปลว่าเราอาจจะไปเจอเส้นที่เก่าก็ได้นะครับในการลวกเส้นนะครับใส่เกลือลงไปในน้ำร้อนครับพอน้ำร้อนร้อนดีแล้วเราก็ใส่เส้นตามลงไปลวกให้ได้ระดับ al dente ครับสำหรับเส้นเบอร์สองเราใช้เวลาทั้งหมดหกนาทีครับหลังจากนั้นจึงตักเส้นที่สุกดีแล้วออกมาล้างด้วยน้ำเย็นแล้วก็พักไว้ ในการทำโอโกโนมิยากินะครับเขาจะใช้เหมือนเตปันยากิ pan นะครับเป็นแบบกระทะใหญ่ๆแล้วผัดอย่างนั้นคุณผู้ชมเคยเห็นนะครับแต่ถ้าสมมติเราอยู่ตามบ้านง่ายๆเราใช้กระทะ non-stick เนี่ยครับได้แล้วครับก็กันลื่นไม่ติดใช้ใบใหญ่นิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้พลใช้สองใบเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูวิธีการทำแล้วก็จะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้สองใบด้วยกันนะครับนอกจากกระทะที่เราเลือกนะฮะจะต้องแบบว่ามี การเคลือบที่ดีแล้วนะครับลองสังเกตดูด้านหลังนะครับวันนี้ของผมสองใบเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับใบหนึ่งเนี่ยจะเหมาะกับเตาแก๊สนะครับส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีลักษณะแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะใช้กับเตา induction ได้ด้วยนะครับอ้าวแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาผสมตัวแป้งก่อนนะครับแป้งของเราไม่มีอะไรมากมายเลยครับแป้งเค้กนะครับแล้วก็ใส่รสชาติให้เขานิดหนึ่งผมใส่ผงกะหรี่ลงไปฮะไม่ต้องเยอะนะครับแค่เป็นกลิ่นอายบางๆตัดรสหวานนิดหนึ่งเล็กน้อยนะครับด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็นมฮะ จะสังเกตว่าตัวแป้งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้ ผมทำที่เดียวนะฮะถ้าคุณผู้ชมทำมากกว่านี้นะครับก็สามารถคูณเพิ่มสูตรเองได้นะครับกี่เท่าก็ว่าไป ตักแป้งใส่กระบวยนะฮะกระทะร้อนแล้วใส่ลงไปตรงกลางเลยครับแล้วก็ใช้ด้านหลังกระบวยนะฮะเกลี่ยเป็นกลมๆนะครับก็ตามขนาดชิ้นของโอโกโนมิยากิของเราเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่กระหล่ำปีซอยลงไปครับ ตามด้วยถั่วงอกครับผม เกลือ พริกไทย แล้วก็เบคอนนะฮะหรือว่าเนื้อหมูสไลด์บางๆก็ได้นะครับ อันนี้นะฮะขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้องใช้ตะหลิวสองอันนะครับเพราะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะต้องพลิกเขาครับใช้ความรวดเร็วนะครับ เอาละครับเราค่อยๆให้เขาสุกไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันนะครับอีกกระทะหนึ่งนะครับ ตั้งไฟครับใส่น้ำมันรำข้าวเล็กน้อยครับผมพอน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่เส้นลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยโอโคโนมิยากิซอสเล็กน้อยนะครับปรุงรสด้วยพริกไทย แล้วก็เกลือ ผัดให้เขาเข้ากันดีครับ หลังจากที่เข้ากันดีนะครับเราเกลี่ยเส้นมาไว้ด้านข้างก่อนนะครับตอกไข่ลงไปครับผมนำเส้นพาสต้าที่เราพักไว้นะครับมาไว้ตรงกลางครับหลังจากนั้นนะครับจะสังเกตดูนะฮะว่าเจ้าตัวผักของเราเนี่ยยุบลงแล้วนะครับทีนี้นะฮะเราก็ค่อยๆนะครับตักขึ้นมานะครับตักทุกอย่างมาวางไว้บนนี้ครับผม กดให้ทุกอย่างติดกันดีครับ แล้วก็กลับด้านครับผม หลังจากนั้นนะฮะแต่งหน้านะครับเราใช้ซอสโอโกโนมิยากินะครับ ใช้หลังช้อนนะครับเกลี่ยบางๆให้ซอสคลุมทั่วหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยมายองเนสครับ ปลาป่นนะครับ สลายอันนี้เป็นสลายป่นนะฮะเขาจะเรียกว่าอาโอโนริครับหลังจากนั้นก็ปิดความร้อนได้เลยครับแล้วก็ยกใส่จานเสิร์ฟครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพาสต้าโอโกโนมิยากินะครับเมนูพาสต้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอาหารญี่ปุ่นนั่นก็คือโอโกโนมิยากิซึ่งเป็นสไตล์แบบฮิโรชิมาครับ